สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และเรากลับมาอีกครั้งกับ Five Nights at Freddy's นะครับ หลังจากที่ผมได้พ่ายแพ้ให้กับ Freddy ไปตอนคืน 3 แล้ว แล้วเราก็ผ่านมาแล้ว เราก็จะกลับไปยังที่ที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง ในคืนที่ 4 และคืนที่ 5 เราจะจบเกมภายในวันนี้กัน เนอะ เราจะจบเกมภายในวันนี้กัน ไปกันเถอะ ทำไมกูยังกลับมาทำงานที่นี่วะ มึงเสียงโทรศัพท์กับเสียงเพลงอันไหนมาก่อนกันกูได้ยินเสียงเพลง มึงควรจะรับโทรศัพท์ได้แล้ว
Oh, hello. Hey.
โล่ โล่
Hey, wow, day four. I knew you could do it.
คืน 4แล้ว
Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
ฟังน่ากลัวจังเลย
It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
ฮะ
Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Oh no! กลับไปเลยมึง กลับไป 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 เหี้ย โอเค คุณหมีอยู่ห้องนี้ คุณกระต่ายอยู่ห้องนี้ไก่กูล่ะ ไก่กูไปไหน อ๋อไก่กูอยู่นี่โอเคโอเคเมื่อกี้คนที่ฝากข้อความบอกแล้วว่ามึงกูอาจจะไม่อยู่อัดข้อความให้มึงพรุ่งนี้นะ เพราะงั้นมึงฝากช่วยเช็คสูตรที่อยู่ด้านหลังด้วยเผื่อว่า มึงอาจจะเจออะไรดีๆอย่างเช่น อะไรล่ะร่างกายของมึงไงเหรอ สรุปว่า คนที่ทำงานก่อนเรา ก็โดนจับยัดสูตรไปแล้วจากเสียงโทรศัพท์ที่ผ่านมา และเรา ไม่ เราจะต้องรอดออกไปให้ได้ ปูปี๊บปูปี๊บ ปี๊บปูปี๊บปู แต่จังหวะเมื่อกี้แม่งพีคสัตว์อะ พีคสัตว์อะ เปิดไฟไม่ได้ กดไม่ได้ คุยแล้ว เป็นเฟรดดี้ตาถลนเลย แม่ง กูแพ้เพราะอีไก่นี่แหละ เอาไหม โอเคตั้งสติเฟน ตั้งสติ ตั้งสติ มึงทำได้ มึงทำได้ตัวจิ้งจอกมึงยังรอดมาแล้วเลย ตัวไพเรตโคฟมึงยังรอดมาแล้วเลย ไก่ออกมาแล้ว ไก่อีกแล้ว ไก่อยู่ไหนวะ ไก่หายไป อีกแล้ว สัตว์ ไก่จะทอดตัวเองไก่จะเป็น KFC ไก่มันฝันอยากจะเป็น KFC มานานแล้ว แต่มันทำไม่ได้เพราะมันทำงานอยู่ที่ Five Nights at Freddy's เอ้ย Freddy's มันเป็นร้านพิซซ่าที่ creepy ที่สุดที่กูเคยเห็นมาเลยเนี่ย มันเหมือนกับตอนที่มึงมาทำงานคืนแรกนั่นแหละไม่ต้องห่วงหรอกแค่แบบ มีเพื่อนมาเล่นเพิ่ม2 คนเท่านั้นเอง ตอนนี้หมีกับกระต่ายก็ยังไม่ออกมาด้วยแง่ล่ะเพราะมันยังเพิ่งจะเที่ยงคืนเอง ไม่บอกนาทีกูด้วยเลยละศาสตร์ตี 1แล้วดีใจจังเลย ไก่ มึงอีกแล้ว สัตว์ตี 1แล้วแต่ power กูไป69แล้วตี 2แล้วโอเค แบบจังหวะมึงต้องเป๊ะพอดีจริงๆอ่ะ dubstep กับกูเหรอ เห็นไหมมึงไก่กูกับมึงเป็นเพื่อนกันได้ กูเข้าใจมึง กูรู้จัก dubstep มึงทำไมต้องรุนแรงกับกูขนาดนี้ด้วย แก้วน้ำ ฝากบอกพัดลมทีว่าหุบปาก มึงแออยู่นั่นแหละ แล้วทำไมกูไม่ปิดพัดลมเองวะ ใช่ไหม กระต่ายอยู่นั่น ดับดับดับ ดับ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  ดับพอ ตี 3แล้ว ตี 3แล้ว ออกมาแล้ว ตี 3แล้ว กูเข้าใจ dubstep มึงไม่ต้องพยายามขนาดนี้ก็ได้ วามวามวามปุ๊บปุ๊บปุ๊บวามวามวามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กระต่ายออกไป สัตว์ ถ้ามึงจะเซลฟี่กล้องวงจรปิดกูนะขนาดนี้ มึงไปซื้อมือถือเองเซลฟี่ก็ได้นะ มือถือตอนเนี้ยราคา1,000 2,000ก็เซลฟี่สวยๆได้แล้วนะ มึงจะมาใช้กล้อง CCTV ทำไม น่ะพูดยังไม่ฟังอีกออกไป ห้องครัวแล้ว ตี 5เร็วๆตี 5ตี 5ได้โปรดตี 5ตี 5 power กูเหลือ20ตี 5แล้วเหลือ 20% เราใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว ความเป็นจริงของฉันคืออะไร เราใกล้ถึงความเป็นจริงคือชุดสูทเฟดดี้ใช่ไหม กูต้องผ่านมันไปให้ได้กูต้องผ่านมันไปให้ได้กูต้องผ่านมันไปให้ได้ พัดลม หลังจบเกมนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน พัดลมการกระทำแบบนี้มันไม่ดีต่อทางร้านอย่างยิ่งเลยนะ นอกจากเราจะต้องหาพนักงานใหม่มาทุกๆสัปดาห์เนี่ย เรายังทำให้ ร้านของเราเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะรู้ไหม ดูอย่างแก้วน้ำสิ แก้วน้ำเนี่ยเขาทำตัวเป็นพนักงานดีเด่นมากเลยนะเขาไม่ขยับไม่ส่งเสียงไม่บอกอะไร ให้พวกหุ่นพวกนี้เลย นี่เห็นป่ะพัดลม นี่คือสิ่งที่พัดลมทำ และนี่คือสิ่งที่พัดลม ทำให้ร้านเราแย่ลงทุกทีทุกที พัดลมนายต้องหยุดได้แล้วนะพัดลม หยุดหมุน การหมุนของนายเป็นการบอกพวกมันว่าเราอยู่ที่นี่ และทางร้านเราจะทำการปรับเงินเดือนนายนะ นายไม่กลัวเลยเหรอปรับเงินเดือน อ๋อ นายมันโรคจิต เห็นคนตายแล้วสะใจใช่ไหมล่ะ นายนี่มัน บ้า บ้าที่สุด นายนี่มัน ซาดิส เลวยิ่งกว่าเลว เรามีพื้นที่คนเลวอย่างนายนะ อยู่ในโรงผลิตพัดลม กลับไปซ่อมเดี๋ยวนี้ ไม่ไปเหรอ หมายความว่าอย่างไงไม่ไป ไม่ไปคืออะไร ไม่ไปคือนายจะฆ่าคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆน่ะเหรอ นายนี่มันป่วย ป่วยที่สุด ป่วยมากๆ มีใครป่วยไปกว่านายอีกแล้วพัดลม โอเคตีหนึ่ง ตีหนึ่งกูยังอยู่ 70% อยู่ บาย ไม่คุยกับมึง ไม่คุยกับมึงเพื่อนพัดลมคือศัตรูของกู ฝากบอกเพื่อนกระต่ายของนายด้วย ว่าเขาน่าจะเตรียมกับนายใหม่อีกที เสียใจด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ซา บอกมาคืนนี้ ต้องเล่นกี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ไหนๆกูจะแพ้แล้วปล่อยให้แพ้เลยดีกว่าเดี๋ยวกูกลับมาแล้วกันนะครับ เยี่ยมไปเลย คนที่โทรมายังไม่ถึงบ้านแต่ว่าโทรมาบอกว่าใกล้ถึงแล้วเอ้ยโทรมาบอกว่าอยู่กรุงเทพแล้วดีใจจัง เล่นเพลงสิ ไหนอะเพลงของมึง เอาเลยตามสะดวกเลย กลัวน้อยลงว่ะ <laughs> โอ้ย มาแค่ไหนโย ยัง อยู่กับกูก็อยู่เงียบๆทำไมมึงต้องส่งเสียง ดูรูปวาดของเด็กๆดีกว่า ไม่ อะไรเดวะ ไม่เด ฮะ อย่าบอกนะว่ามึงเป็นอีกคนที่มึงก็ดับสเต็ปเป็นน่ะ กลับไป กูเพิ่งเห็นว่าป้ายข้างหน้า Pirate Cove แม่งเปลี่ยนเป็นเขียนว่า It's me ด้วยนะครับตอนที่แม่งวิ่งมา ฮะ หรือมึงกำลังพูดภาษา ตอนเน็ตสมัย 56K ปุงนะเดี๋ยวกูสื่อสารกับ อ่ะบุงบี้บุงบี้บุงบี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ซาเลย วันอื่นก็ได้ Like Favourite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe ติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผมเฟนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ กระต่ายกระต่ายยืนอยู่ข้างประตูทางซ้ายของฉันเลย ตัวไก่ตัวไก่ยืนอยู่ข้างขวา